แมวโดเรมอนเหรอ โดราเอมอนช่วยด้วย
Round one.
สู้กันที่เรือดำน้ำ เอ้าเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตื่นช่วยด้วย มาถึงก็ตกเลยขึ้นมาข้างบนดีกว่า แล้วก็ปีนขึ้นไปก่อนเลยครับ ลักไก่ลักไก่ ฮึบ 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 เอ้ย อ้าวว้าว เอ้ย อือฮึฮ่าฮ่า หยุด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 ต่อยตูด เฮ้ยเราต่อยบ้างดิโอ้โห จนตาย ทำไมมันไม่หันมาต่อยอ่ะ โอ้ย มันได้แล้วนะเดี๋ยวไม้แบตไม้แบตไม้แบต เฮ้ยถือดีๆไอเหมียว หยุดหยุด ไอหยุดหยุดไอเล็ดไอเล็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว go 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 ปล่อยนี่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  ไอ้ โอ้ทีแม่ง โดดทีกันตกน้ำไปแล้วครับไม้แม่ไม้เทนนิสจับโอเคจับดีๆจับดีๆจับ หัวเลยครับขึ้นไปข้างบนดีกว่าขึ้นไปหัวข้างบนดีกว่า อุ้ยน้ำมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ปล่อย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 เทนนิสแล้วก็กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปฮึบฮึบจ้าฮึบฮึบจ้าฮึบ มาดิครับไอหมา ไอ้เจ้าเฮ้ยอีกแล้วมุมน้ำ ไอ้ต่อยตูด บุ๋ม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  แม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าหนูไม่อยากตายแม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า ไอหมาตัวนี้อีกแล้วว่ะ เอาไอหมาก่อนเลยดีกว่า โอ้โห กระโดดปีนไปปีนไปขึ้นไปปีนไปขึ้นไปปีนไปขึ้นไปกระดึบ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  กระดึบขึ้นไปดิ <laughs> อย่าเบียดหนู ขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไปฮึบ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  ฮึบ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 รีบขึ้นไปรีบขึ้นอึ๊บ น้ำจะมาแล้ว เอีย นี่นี่นี่ต่อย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 นี่เฮ้ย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 ซ้ายขวาซ้ายขวานัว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  uppercut ซ้ายขวานัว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  uppercut ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ตายตายตาย ออกไปออกไปลงลง ตายดิตายดิตายเร็วเร็ว เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ตายแล้ว เฮ้ยไม้ไม้ เดมันซีเอ เดมันซีเอ ทำไมโดนใครเนี่ย ซีเอ ตีตูด ซีเอ ฮึบ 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 ฮึบแล้วก็ ดึงขามันได้น่ะ ลงมาดิเยอะ พยายามขึ้นไปให้ได้ก่อนนะ โอเค โอเคเฮ้ยไม่เราไม่ลงตรงนี้นะเดี๋ยวเหมือนเดิม ไอ้หมาไอ้หมา เรา headbutt ครับ headbutt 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย หุยไม้ไม้ไม้ ใครวะไอ้เป็ด โอ้ยเดี๋ยวรอให้ฉันได้ไม้ก่อนนะ เอ้ย หุยไม้ตก อัพอุ้ย อีกคือ การเตะหน้ากบอีกคือ เฮ้ย ลุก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  ลุก อ้าวจ้า ปองแปงปองแปง ขึ้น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 ไปขึ้นไปขึ้นไป ตะเกียกตะกายขึ้นไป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  ช่วยด้วยช่วยหนูด้วย หนูด้วยช่วยหนูด้วยไปขึ้นไปขึ้นไปไม่ไม่
死んでいる。何？
แล้วก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง yes <laughs> ไอหมา ไอหมา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ยอุ้ยไม่นะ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 เราโดนตืบเราโดนตืบ มุมเดียวกันเลยนี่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  นี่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 เฮ้ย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 ตึกชิงช้าง ตบหัว ตบหัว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  นี่ตบตูตบหัวเย้ เย้
Easy.
เอาไปจับมือเขาเลย ปอกปอกปรปอกชึงชึงชึงปอกปอกชึง ตาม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 โอ้โหมาดิ OP มากครับโอ้ โอ้ฮึอือตาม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  OP มากครับมาดิ ไอ้ จับจับจับดีๆจับดีๆเออ ตามตามตาม ตาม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 ฮึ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  โหทารุณการสัตว์ตาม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  ตาม เฮ้ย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  ติดไม้ เออเออเออได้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  ตาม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 นี่นี่นวดนวดแป้งนวดแป้ง